ตัวอย่างที่อาจารย์วีรภาคยกขึ้นมานะคะ ก็คืออย่างเช่นว่าถ้ามีการปะทะระหว่างกองทัพไทยกับว้าจริงนะคะ โดยที่เลี่ยงไม่ได้ ไทยอาจจะไปอาศัยกองกำลังพันธมิตร เช่นกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ที่ไม่ถูกกับว้า อาจจะมาช่วยสร้างแรงกดดันเชิงอำนาจ หรือกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆในรัฐฉานก็ได้ ที่สามารถจะช่วยลดแรงกดดันจากว้าได้
สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้องนกสาวลาวเหนือนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องนกก็จะพาทุกท่านมาฟังการออกมาชี้แนะของวิชาการไทยนะคะ หลังพวกว้าแดงโชว์กร่างค่ะ ไม่สนคำเตือนอะไรทั้งสิ้น พร้อมกันนั้นยังได้ลั่นอีกนะคะว่าพร้อมสู้ไทยค่ะ ซึ่งนักวิชาการไทยนะคะ ก็ได้ชี้แนะว่าให้เอากำลังรักชาติไทยใหญ่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ชาวไทยจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างต่อกับประเด็นนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลนี้นะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอจากช่องของละโบยบินนั่นเองค่ะ น้องนกก็ต้องขออนุญาตทางช่องด้วยนะคะ ที่ได้นำเอาเรื่องราวดังกล่าวนี้มาเผยแพร่ต่อค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอบางตอนจากทางช่องกันก่อนนะคะ แล้วเราจึงมาส่องความคิดเห็นและมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กันต่อค่ะ ไปรับชมคลิปบางตอนกันก่อนค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ถ้าไทยต้องสู้รบกับว้าแดงจริงๆ นักวิชาการไทยแนะให้ดึงเอากองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่มาช่วย เพราะว้ากับไทยใหญ่นั้นไม่ถูกกันมานานแล้ว แต่ชาวไทยไม่เห็นด้วย พร้อมคอมเมนต์บอกว่า งงใจกับนักวิชาการ ให้เจรจากับพวกที่ค้ายาทำร้ายประชาชนชาวไทย ไม่ควรดึงต่างชาติมายุ่ง พื้นที่ของเรา เราจัดการเองได้ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผม
ตัวอย่างที่อาจารย์วีรภาคยกขึ้นมานะคะ ก็คืออย่างเช่นว่าถ้ามีการปะทะระหว่างกองทัพไทยกับว้าจริงนะคะ โดยที่เลี่ยงไม่ได้ ไทยอาจจะไปอาศัยกองกำลังพันธมิตร เช่นกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ที่ไม่ถูกกับว้า อาจจะมาช่วยสร้างแรงกดดันเชิงอำนาจ หรือกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆในรัฐฉานก็ได้ ที่สามารถจะช่วยลดแรงกดดันจากว้าได้
อิงตามข้อมูลจากแหล่งข่าว The Standard ให้รู้ว่ากองทัพสหรัฐว้าหรือ UWSA เป็นกองกำลังอิสระที่ทรงอิทธิพลที่สุดในรัฐฉาน ปัจจุบันนะครับ เป็นหนึ่งในชาติพันธุ์ที่มีความสามารถทางการทหารสูงที่สุดในพม่า โดยกำลังพลกว่า 20,000 นาย และมียุทโธปกรณ์ที่ได้รับการสนับสนุนจาก สป.จีน แต่ว่าเป้าหมายสำคัญของกองทัพว้าคือการรักษาอำนาจในพื้นที่ควบคุม และสร้างความมั่นคงในพื้นที่ของตนเอง โดยเฉพาะพื้นที่ในรัฐฉานที่ติดกับชายแดน สป.จีน และ 3 จังหวัดของไทย คือเชียงใหม่ เชียงราย และแม่ฮ่องสอน ว้าแดงต้องการปกครองตนเอง ภายใต้การขึ้นตรงต่อรัฐบาลกลางไนปีดอเท่านั้น โดยไม่ผ่านการบริหารของรัฐบาลในรัฐฉานเหมือนในอดีต ในด้านเศรษฐกิจ ว้าอาศัยพื้นที่ตามแนวชายแดนในการผลิตยาเสพติดอย่างเช่นยาบ้า แล้วก็อาศัยรายได้จากยาเสพติดนี่แหละครับ ไปเสริมสร้างแสนยานุภาพทางการทหาร ไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางนะครับ อาคารสถานที่ รวมไปถึงฐานทัพต่างๆ ซึ่งสิ่งที่กล่าวมาเนี่ยไม่เพียงช่วยสร้างรายได้เแต่ยังเพิ่มความชอบธรรมของว้าแดงอีกต่างหาก ในฐานะรัฐที่มีความสามารถในการปกครองตนเอง การแสดงแสนยานุภาพของว้าแดงแสดงให้เห็นว่าว้านั้นมั่นใจในกำลังพลของตน และอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจาก สป.จีน ก็เลยกล้าที่จะลองของกับไทย และสร้างฐานทัพหลายแห่งใกล้กับชายแดนไทย แม้ว่าการรุกล้ำพื้นที่พิพาทกับไทยเป็นอะไรที่เสี่ยง แต่ว้าก็กล้า เพราะอยากเห็นว่าทางการไทยจะตอบสนองอย่างไร และแสนยานุภาพของกองทัพไทยมีมากแค่ไหน ข้อสงสัยที่ชาวไทยหลายๆ คนมีก็คือทำไมกองทัพไทยไม่เปิดศึก ทำไมปล่อยให้ว้ายึดดินแดนของไทยยาวนานกว่า 10 ปี รองศาสตราจารย์ ดร. ดุลยภาพ ปรีชารัตน์ รองอำนวยการฝ่ายวิชาการสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษา มหาลัยวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์ มองว่าวิธีชาญฉลาดของไทยคือการเจรจา การเจรจาตรงกับว้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของทางการไทย เพราะจะเป็นการสร้างความเข้าใจในประเด็นดินแดน แล้วก็แก้ไขปัญหาอธิปไตย การเจรจากับว้าไม่เพียงแต่จะช่วยลดความเสี่ยงของการเผชิญหน้าทางการทหาร แต่ยังเปิดโอกาสให้ไทยสามารถพูดคุยในประเด็นความมั่นคงร่วมกับว้า เรื่องการป้องกันการลักลอบค้ายาเสพติดในพื้นที่ชายแดน ก็สามารถที่จะดึงผู้เล่นผู้อื่นๆ ในภูมิภาค อย่างเช่น สปป.ลาว อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะสามารถช่วยกดดันว้า เพราะลาวก็ได้รับผลกระทบจากยาเสพติดเช่นกัน เนื่องจากมีพรมแดนติดกับพม่านะครับ อาจารย์ดุลยภาพยังเล่าต่ออีกว่า ถ้าเจรจากันไม่ได้ และต้องมีการปะทะกันทางการทหาร ไทยอาจจะดึงกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ที่ปรปักษ์กับว้าอยู่มาช่วย อาจารย์ยังเล่าให้ฟังอีกว่า ถ้าจะเอากองทัพเดี่ยวๆ มาสู้กัน ถือเป็นวิธีที่ไม่ชาญฉลาดสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่ามันจะไม่คุ้มค่า เพราะสิ่งที่ตามมาอาจจะส่งผลกระทบต่อประชาชนไทยและเศรษฐกิจของไทยอย่างแน่นอน เหตุผลที่กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ไม่ถูกกับว้า ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2548 โดยฝ่ายว้าเริ่มโจมตีไทยใหญ่ก่อน ลักษณะการรบเกิดขึ้นแบบประปรายไม่รุนแรง เจ้ายอดศึกผู้นำทางกองกำลังไทยใหญ่จึงพยายามส่งคนไปเจรจาสงบศึก เพราะเป้าหมายของการตั้งกองกำลังไทยใหญ่ขึ้นมาไม่ได้ต้องการรบกับว้า แต่ต้องการรบกับรัฐบาลทหารพม่าเพื่ออิสระของชาวไทยใหญ่
เราก็ได้รับชมรับฟังคลิปวิดีโอบางตอนกันจบไปแล้วนะคะทุกท่านค่ะ ทีนี้เรามาฟังความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยกันดูค่ะ ซึ่งท่านแรกนะคะก็ได้มาคอมเมนต์เอาไว้แบบนี้ค่ะ ถ้าพูดคุยกันดีๆ จะดีมาก แต่หากจำเป็นก็ต้องรบ ไทยรบเอง อาวุธคนไทยก็ผลิตได้เอง ถือโอกาสทดลอง จะไปหวังเจ้ายอดศึกไม่ควร แม้เราอยากให้ช่วย และเขาอยากช่วยเราก็ตาม ไทยใหญ่มีปัญหาของเขา กำลังคนยังไม่มากพอ แค่ดูแลตัวเองได้เท่านั้น รบเมื่อไหร่ก็ชนะเท่านั้น ไทยพัฒนาล้ำหน้าไปมากแล้ว และความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ กองกำลังทหารไทย 300,000 กว่านาย แต่กองกำลังทหารว้าแดงเพียงแค่ 20,000 กว่านาย พอสู้ไทยได้อยู่ ไม่จำเป็นต้องพึ่งชาติอื่นโดยไม่จำเป็น ขึ้นอยู่กับรัฐบาลว่าจะตัดสินใจยังไงนะคะ และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ ไทยเจริญแล้วครับ ไม่ชอบใช้กำลัง เพียงแค่ชอบเจรจา หรือคุยกัน ไม่ชอบใช้กำลัง มันเสียหายทั้งสองฝ่าย คนไทยเรากลัวบาปครับ กลัวการสูญเสีย และความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ สำคัญเลยคือไทยเราเองเนี่ยแหละที่จะกล้าลงมือหรือไม่ ถ้าไม่ก็จะทำให้ประเทศข้างบ้านเราเห็นมีแต่เสียมากกว่าได้ ส่วนไทยถ้าจะเด็ดขาด มันก็แค่กระทบบางส่วนเท่านั้น แต่จะไม่มีผลในอนาคต และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ ตอนนี้ว้าแดงรุกล้ำดินแดนของคนไทยเป็นอย่างมาก พวกเราก็ต้องจัดการกับจุดนี้ เป็นจุดที่เห็นคาตา ส่วนอย่างอื่นไม่รู้ใครไปพูดอะไร ไปทำอะไรมาบ้าง ไม่รู้ แต่ที่รู้ตอนนี้กองทัพว้าแดงตั้งฐานทัพล้ำเข้ามาในดินแดนของไทย เราก็ทำสงครามผลักดันออกไปจากเขตแดนไทย นี่คือหน้าที่ของคนไทยที่ต้องทำใน ณ ตอนนี้นะคะ และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ ประเทศไทยจัดการเองได้ทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับว่าจะทำเองหรือไม่ ไทยใจดี แต่ถ้าร้ายใส่นะ ก็จะไม่สนใจอะไรอีกแล้ว จัดหนักจัดเต็มไปเลย อย่าดื้อกับพี่ไทยนะน้อง พี่ไทยเตือนก่อนแล้วนะ และความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ มันคือเรื่องของประเทศไทย ไม่ต้องเอากองทัพใครเข้ามาเลย แค่ไทยเอาจริงๆ ก็พอแล้ว ลองดู ใจดีมากเกินไป มันเลยได้ใจ และความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ ขอบคุณน้ำใจพี่น้องไทยใหญ่ ผมเป็นทหารไทยพร้อมเสมอที่จะปกป้องชาติบ้านเมืองของผมเอง พวกผมไม่อาจรบกวนพี่น้องไทยใหญ่หรอกครับ ขอบคุณน้ำใจดีๆ ที่มีให้กัน และความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ สู้เองดีที่สุดแล้ว ไม่เสียเปรียบอะไร ไม่ต้องแสดงความเมตตาด้วย ทุกวันนี้แทบไม่มีใครกลัวละ หากคนอื่นเข้ามาช่วยย่อมมีข้อเสนอ ผลประโยชน์ต่างๆ มาแลกเปลี่ยนกัน และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ ผมเชื่ออย่างสุดหัวใจเลยว่าทหารไทยพร้อมบวก แต่ติดที่รัฐบาลแสนประเสริฐต่อเพื่อนมนุษย์ ไม่รังแกชนชาติอื่นนอกจากคนไทยด้วยกันจะไม่ยอมกันเองค่ะ และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ คนไทยไม่ชอบรุกรานใครก่อน ถ้าพูดกันดีๆ แล้วไม่เอา ไม่ยอม สุดท้ายแน่นอนแล้วว่ามันต้องจบอยู่ที่การใช้ความรุนแรงแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นการเตือนก่อนแต่ไม่ฟัง และความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ ทุกท่านคะ อยากให้ประเทศไทยทำให้ประเทศข้างบ้านรู้ว่าไทยเราไม่ได้อ่อนแออย่างที่พวกมันคิด เป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกคน และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ ไทยใหญ่เชียงตุง คอยไตแรง พี่น้องไทย 100% รับเจ้ายอดศึกและทหารของท่านคือพี่น้องคนไทยสยามตลอดมาครับ ความคิดเห็นชาวไทยท่านสุดท้ายค่ะ ขอบคุณที่จะมาช่วยประเทศไทยเราครับ ซาบซึ้งน้ำใจเป็นอย่างมาก แต่ว่าไทยเราก็มีกำลังพลมากเพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องให้กองกำลังอื่นเข้ามาช่วย เพียงแค่การเจรจาของคนไทยหากไม่ได้ผล เราก็จำเป็นต้องใช้กำลังรบกันให้รู้กันไปเลย และเนี่ยนะคะ ก็คือความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยนะคะ ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ต่อกับประเด็นที่วิชาการไทยชี้แนะนะคะ ให้เอากำลังรักชาติไทยใหญ่นะคะ มาช่วยชาวไทยนะคะ ก็มีความคิดเห็นแบบนี้นะคะ ก็คือคนไทยบอกว่าไม่ต้องนะคะ เดี๋ยวคนไทยจัดการเอง เจรจากันดีๆ ไม่ชอบก็จำเป็นต้องได้ใช้กำลังนะคะ ทุกท่านคะ และเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องราวและรายละเอียดทั้งหมดที่น้องนกได้นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันในวันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นต่างก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย